สวัสดีครับ มาจะเจอกับผมแล้วนะครับผมกับร้านปรีชาปั๊มน้ำหรือกับอาจารย์ปรีชาอีกเช่นเก่าและคือเก่านั่นแหละครับผม วันนี้ผมจะพามาเว้าในเรื่องรวมๆของปั๊มน้ำรุ่นถังกลมนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น สองร้อยห้า วัตต์หรือจะเป็น สองร้อยห้าสิบ วัตต์หรือจะเป็น สามร้อยห้าสิบ วัตต์จะเป็น สี่ร้อย ก็แล้วแต่นะครับขอเป็นรุ่นถังกลม องค์ประกอบของเขาก็จะอยู่ในเซตเดียวกันอยู่ในคร่าวๆเดียวกันนะครับมีตัวอะไรมั่ง Pressure Switch ครับผมตัว Air Charger Air Charger อยู่ด้านนี้นะครับผม รุ่นใหม่ก็จะเป็นตัวกลมๆเป็นหยักๆๆๆนะครับเป็นแบบ รุ่นใหม่ ตัวนี้แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นเก่าเขาจะเป็นรุ่นหักข้ออันนั้นคือเป็นรุ่น สองศูนย์ห้า เอ็ม ครับอันนี้มีอยู่ตรงนี้เป็นหักข้อขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นรุ่นใหม่เป็นลักษณะนี้นะครับอันนี้คือตัว Air Charger ฝาหน้าใบพัดอยู่ข้างใน ชุดซิงคอ mechanical เซน O-ring ลงถังตรงนี้ตัว capa อยู่ข้างในนะครับรวมนะครับมันมีอะไรมีเยอะนะครับผม วันนี้อาจารย์ ที่เฮ็ด และดูแลตรงจุดนี้ก็คือคุณลูกค้าท่านบอกว่าปั๊มดูดน้ำไม่ขึ้น มันมีแต่อากาศมีแต่ลมปนน้ำออกมาปุ๊บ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 อ่าประเด็นเลยคือหลักๆคือตัว Air Charger ตัวนี้เสียนะครับผม แต่เกิดเป็นรุ่นหักข้อก็อยู่ตรงนี้อันนั้นเป็นรุ่นเก่าอันนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ ปรีชาก็จัดการเปลี่ยนปีตัว Air Charger เสร็จที่เรียบร้อย อากาศจะไม่มีนะครับเพราะว่า ตัว Air Charger น่ะให้สังเกตดูที่ว่าหนึ่ง แผ่นยางไม่ขาด ชัวร์แต่สองลูกกลิ้งเสียหายนะครับลูกกลิ้งมีการซึมมีการรั่วการอะไรเงี้ย บางทียางไม่ขาดนะครับผมลองแกะดูนี่บางท่านแกะดูแล้วยางไม่ขาด คิดว่าใช้ได้ ใช้ไปประมาณวันสองวันก็กลับมาเป็นอีกนะครับอาจารย์ เป็นอะไรครับอาจารย์ผมตรวจเช็คดูยางข้างในเราแกะดูตามที่อาจารย์ชี้แนะแล้ว มันไม่ขาดมันไม่เสียหาย แต่ยังมีลมมันยังมีอากาศปนน้ำออกมาบางครั้งปั๊มดูดน้ำไม่ขึ้นเป็นเพราะอะไรครับอาจารย์ อย่าลืมนะครับว่าตัว Air Charger เนี่ยมันมีสองจุดหลักๆเลยคือตัวลูกวาล์วด้วยที่มีปัญหา แล้วก็มีแผ่นยางด้วยนะครับน้อยมากที่จะ มีผู้บอกกล่าวในตรงจุดนี้นอกจากจะมีคลิปผมและที่พูดพูดอยู่อย่างนี้นะครับเพราะ อะไรล่ะเพราะว่าผมหาบางครั้งก็หานะครับผมไม่ใช่ไปเรียนรู้นะอันนี้หาเองนะครับผมหาจนเจอนะครับ บางทีก็เป็นที่ตัวนี้ด้วยนะครับดังนั้นครั้งนี้ดีถ้าหากมันมีการเสียมีบกพร่องเรื่องอะไรประเภทนี้ให้เปลี่ยนตัว Air Charger ใหม่นะครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยน้ำดูดขึ้นตามปกติ ปั๊มตัดปุ๊บ ถ้าหากตัวนี้ ปั่นอยู่อย่างนั้นแล้วปั่นจนมอเตอร์ร้อนเลย ร้อนมากๆเลยตรงนี้ เอา มองดูก็ยังดีๆคุณลูกค้าท่านบอกว่ายังดีๆยังใหม่ๆอยู่เลยครับหน้าตาดีๆสวยๆแต่ข้างในนี้ไม่ไหวครับพังหมดแล้วนะครับจากนั้นจากการเปลี่ยน ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยน้ำดูดขึ้นปั๊มดูดขึ้นตามปกติ นะครับไม่มีปัญหา ปั๊มตัดปุ๊บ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 เลยนะครับ อันนี้ ผมก็จะมาพูดอีกอีกประเด็นหนึ่งนะครับ ที่ผมได้รับอยู่ทุกวันเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับท่านโทรมาบอกว่าอาจารย์ ปั๊มผมอยู่ที่บ้านเนี่ย ประมาณสิบนาทีหรือสิบห้านาทีก็จะดังขึ้นมาครั้งหนึ่ง อาจารย์ผมอยากรู้จริงๆว่าสาเหตุตรงนี้คืออะไรนะครับอันนี้ผมได้รับสายอยู่ทุกวันนะครับผมรับสายอยู่ทุกวันเลยแล้วก็ปรึกษากันคุยกันอยู่ทุกวัน ประเด็นหลักๆเลยนะครับ ปั๊มเราถ้าหากเราไม่ได้ใช้งาน เสียบแช่ไว้ถ้าหาก ไม่มีลมซึมไม่มีอากาศซึมออกไม่มีน้ำซึมออกปั๊มก็จะนิ่งเงียบนะครับปั๊มจะนิ่งเงียบมันจะไม่มีการดังตึ๊กตึ๊กตึ๊กขึ้นมาเด็ดขาดถ้าหากไม่มีจุดรั่วจุดซึมนะครับ แต่ถ้าหากตราบใดที่ภายในบ้าน ยังมีจุดรั่วจุดซึม ปั๊มก็จะดังขึ้นมาเอง บางท่านก็บอกว่าอาจารย์ผมไปปิด หมดเลย stop valve ภายในบ้านนะครับอาจารย์ ผมปิดหมดแล้วครับชักโครกก็ปิดอ่ามันจะมี stop valve สี่หุ่นปิดอ่าสายชำระปิด อ่างล้างหน้าปิด อ่างล้างจานปิด stop valve ปิดหมด แต่ผมมานั่งดูมานั่งฟัง มันก็ยังดังขึ้นมาเองครับอาจารย์โอ้ ดังนั้นอาจารย์ก็ชี้แนะในวันนี้ว่า เราจะไปปิดบ้านทั้งหลังแยกตรงจุดนั้นไม่ได้นะครับ ก่อนอื่นเราจะตั้งประเด็นเลยว่าปั๊มกับภายในบ้านนะครับปั๊มอยู่ตรงนี้ภายในบ้านเราอยู่ตรงนี้ แล้วอะไรล่ะที่จะเป็นกรรมการให้เราตรงจุดนั้นได้ ปั๊มกับภายในบ้านเนี่ยมันจะต้องมีกรรมการให้เรา แต่เราจะไปเอากรรมการของเราที่อยู่ตาม stop valve อันนั้นไม่ได้มันไม่กระจ่าง มันงมเข็มในมหาสมุทรเพราะว่ามันกว้างเกินบ้านหลังหนึ่งมันกว้างนะ ไหนจะ ลอดใต้พื้นไหนจะมุดเข้าไปห้องน้ำไหนจะขึ้นชั้นสองไหนจะไปตรงนู้นไหนตรงนี้แต่ถ้าเกิดเราไป stop valve stop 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 แต่ละที่วันวานนั่นแหละครับ stop ไว้ มันกว้างเกินเพราะว่าปั๊มยังดันออกไปได้นะครับดังนั้น อาจารย์ถึงชี้แนะว่าให้ใส่ ประตูน้ำตรงนี้เขาเรียกว่า เป็นบอลวาล์วเป็นคันโยกแบบนี้นะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ย
ฝรั่งกินทุเรียนครั้งแรกเดี๋ยวเรามาดูปฏิกิริยา
อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ก่อนออกจากปั๊ม เราจะต้องมีตัวหนึ่ง การติดตั้งปั๊มน้ำของเราที่ถูกต้องที่สุดก็คือหนึ่ง การเข้าหาปั๊มจะต้องมี stop valve หนึ่งตัว คือ ball valve สองออกจากปั๊มจะต้องมี ball valve หนึ่งตัว นะครับมีซ้ายขวาเลย การซ่อมและการ service ของเราจะดีมากๆในตรงจุดนี้หนึ่ง ถ้าหากเราไม่ได้ใช้ปั๊มจงสมมติว่าปั๊มเสีย นะครับอันนี้เรามาอธิบายก่อนก่อน ที่ว่าปั๊มเสียก่อนเนาะที่ว่าเรามี stop valve มันเป็นผลดี ปั๊มเสียนะเรามี stop valve เราก็ปิดตรงนี้เลยปุ๊บ <coughs> ปิดตรงนี้ปุ๊บ ถอดปั๊มออกไปซ่อม อันนี้น้ำไม่ไหลเข้าหาบ้านเราแล้วนะครับอันนี้จะเป็นผลดีนะครับ แล้วถ้าหากเรามี ใบพัดใบพัดก็มีเส้นหนึ่งออกมาจากตรงนี้จาก main แยกเป็นสามทางออกมา แล้วก็จะมาต่อร่วมกับปั๊มตรงนี้นะครับก็จะเดินท่อวนมาอย่างนี้ลงมาอย่างนี้ ตรงนี้เขาจะมี check valve หนึ่งตัว check valve กันน้ำย้อนดักปิดไว้ เปิด auto สำหรับที่เราไม่ได้ใช้ปั๊มตรงนี้นะครับผม แต่ถ้าหากมีตรงเส้นตรงนี้เราก็ต้องมองด้วยว่ามันมีปัญหาไหมนะครับ อันนี้มาพูดถึงในเรื่อง stop valve stop valve เนี่ยมันมีผลดีก็ต่อเมื่อหนึ่งเวลาเราปั๊มไปซ่อมปิด ปิดถอดปั๊มไปซ่อมสามารถเปิด ใบพัดได้ใช้ได้เพราะน้ำมันไม่ไหลตรงจุดนี้ นะครับแต่บางท่าน ติดปัญหาตรงที่ว่า stop valve ใส่ถ่านเข้า แต่ไม่ยอมใส่ถ่านน้ำออก stop valve นะครับพอไม่ใส่ stop valve ตัวนี้หรือไม่ใส่ ball valve ตัวนี้เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีปัญหานะครับจะมีปัญหากับใบพัดเพราะเวลาเราเปิดใบพัดปุ๊บ นะครับพอเปิดใบพัดปุ๊บเนี่ยน้ำมันจะออกมาเพราะไม่มี stop valve หรือไม่มี ball valve สามารถปิดปิดปั๊มไปซ่อมได้เปิดใบพัดใช้นะครับแต่ถ้าหากบางท่าน หรือบางท่านเนี่ยบางท่านไม่ใส่ stop valve ทางน้ำออก นะครับไม่ใส่ตรงนี้แต่ตรงนี้ใส่ พอเราถอดปั๊มมาซ่อม ตรงนี้ปิดส่วนตรงนี้ไม่มีที่ปิดเลย มาเปิดใบพัดเปิดน้ำใบพัด น้ำก็ไหลออกฝั่งนี้ดีครับเพราะว่าไม่มี stop valve ตกลง ถูกทางอยู่แต่มาผิดตรงนี้ นิดเดียวเองเพราะไม่มี stop valve ไม่ได้ใช้น้ำเลยน้ำใช้ฉุกเฉินไม่ได้ต้องมารอปั๊มจนกว่าจะซ่อมเสร็จ ไปบางที่ นัดสามวันครับไปบางที่นัดหนึ่งวันครับไปบางที่ นัดอย่างนู้นนัดอย่างนี้ ตายเลยไม่ได้ใช้น้ำเลยในวันนั้นดังนั้น การที่ติดตั้งปั๊มน้ำอยากให้ชัวร์อยากให้ดีที่สุดต้องใส่ stop valve หรือใส่ ball valve ไว้ นะครับใส่ ball valve ซ้ายขวานี่ใส่ไว้เลย ใบพัดตรงนี้ทำไว้เพื่อจะได้ใช้เป็นฉุกเฉินได้นะครับ อันนี้คือรวมๆ พอ อ่ะตอนนี้เรามาเข้าประเด็นที่ว่าปั๊มมันดังขึ้นมาเองแล้วนะครับ อาจารย์ปิดหมดแล้วนะครับ รอบบ้านปิดหมดแล้ว มันก็ยังดังอยู่ครับอาจารย์ อันนี้ไม่ได้เลย อาจารย์ต้องขอชี้แนะว่า จะต้องมีบอลวาล์วทางน้ำออก ต้องมีตัวนี้ ถ้าหากไม่มีตัวนี้เราจะงมเข็มในมหาสมุทรเลยนะครับ เราจะหาจุดไม่เจอนะครับ เพราะท่านบอกว่า ไปปิดในห้องน้ำแล้ว ปิดตรงซิงค์ล้างจานแล้ว ปิดตรงอ่างล้างจานแล้วปั๊มก็ยังดังขึ้นมาครับอาจารย์ อาจารย์ก็ตอบไม่ได้ อาจารย์ก็คำนวณแต่ว่าอ้าวแล้วออกจากปั๊มมันมุดใต้พื้นไหม มุดครับอาจารย์มุดแล้วไปโผล่ขึ้น มุดแล้วไปโผล่ขึ้น อืม มันน่าจะมีแตกใต้พื้นไหม อันนี้ไม่รู้ครับอาจารย์ เพราะว่าผมไม่ได้ไม่ได้ไต่ตรงจุดนี้เราก็ต้องมางมเข็มกัน เราก็ต้องมานั่งคำนวณ อย่างอาจารย์ก็ต้องมานั่งคำนวณให้ นั่งคำนวณว่านายเป็นตรงนี้ไหมนายเป็นตรงนี้ไหมนะครับ ประเด็นหลักๆปั๊มดังขึ้นมาเอง เพราะแรงอัดในตัวปั๊มมันลดนะครับ ซึม ซึมอากาศแต่ไม่ได้ซึมน้ำมี ตรงนี้นิดตรงนี้หน่อย ตรงนี้นิดตรงนี้หน่อย มารวมกันมันก็จะตื้อตึก แล้วหาย สักพักตื้อตึกแล้วหาย บางท่านบอกว่าชักโครกหาแล้วไม่มี ซิงค์ล้างจานดูแล้วไม่มีครับอาจารย์ อ่างล้างหน้าดูแล้วไม่มีครับอาจารย์ แต่มันยังดังขึ้นครับอาจารย์ อาจารย์บอกว่าต้องหาได้ ถ้าเกิดหาไม่ได้เนี่ย มันจะไม่มีเหตุที่ว่า จะดังขึ้นมาเอง เพราะ ถ้าหากไม่มีจุดรั่วจุดซึมปั๊มก็ไม่ดังขึ้นมา เพราะแรงอัดมันไม่มีการลด มันก็จะนิ่งเงียบ แต่ถ้าเกิดตราบใดมีรั่วมีซึม ปั๊มจะต้องแรงอัดลด แรงอัดลดเขาก็จะปั่นคืน ตึ๊กตึ๊ก ให้แรงอัดเท่าเดิม พอสักนานๆเขาก็จะซึมออกซึมออกซึมออก มันก็จะตึ๊กตึ๊กปั่นขึ้นมา สูงเท่าเดิม ลดปั่นคืน ลดปั่นคืนอยู่เงี้ย คือแรงอัดมันลดปั๊มก็ดัง บางท่านบอกว่าหาจนรอบบ้านแล้วไม่เจอ ก็ มันมีแตกใต้พื้นไหมพื้นทรุดมีการปริไหมนะตรงจุดนั้น ดังนั้น ใส่บอลวาล์วตัวนี้เข้าไปปุ๊บทาน้ำออกเนี่ยพระเอกเนี่ยใส่พระเอกเข้าไปปุ๊บเนี่ย ปิดตรงนี้ปุ๊บนั่งฟังเลยทีนี้ ดูที่ ถ้าเกิดปิดตรงนี้ นั่งฟัง ห้านาทีสิบนาทียี่สิบนาทีสี่สิบนาทีห้าสิบหกสิบไม่มีดังเลยเงียบกิ๊บเลย พอเราปิดทางออกตรงนี้ปิดบอลวาล์วเงียบกิ๊บ อ้าว มันก็ไม่มีปัญหาในเรื่องปั๊มนะ เนี่ยเราจะตัดประเด็นได้นะครับ เราจะตัดประเด็นได้ว่า ภายในบ้าน กับปั๊มนะครับ ปิดปุ๊บ ปั๊มนิ่งเงียบโอ้สบายปั๊มเราไม่มีปัญหาแล้ว ชัวร์เลยนะครับ พอเปิดบอลวาล์วปุ๊บเสียงปั๊มปุ๊บทำงานอ่าทีนี้เราไปหาเลย ต้องเจอนะตรงจุดนั้นเพราะเราใส่บอลวาล์วเข้าไปแล้ว แต่ถ้าหากไม่มีบอลวาล์วทางออกตรงจุดนี้ อาจารย์ก็ต้องปั๊มมีปัญหาไหมผมดูแล้วไม่มีปัญหาครับอาจารย์มันไม่มีรั่วมีอะไรเลย โอ้เป็นที่ตรงไหนเนาะบอลวาล์วทางออกมีไหมไม่มีครับอาจารย์ไม่ได้ใส่แล้วอาจารย์แล้วอาจารย์จะแยกประเด็นได้ยังไงล่ะว่าปั๊มกับภายในบ้าน นะครับ มันก็เลยกลายเป็นกวมกวมก็คืองมเข็มในมหาสมุทรเลยคำนวณทั้งเรื่องปั๊ม อ่ะดังนั้นเราต้องมาไล่ลิ้นวาล์วก่อนมาไล่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ดูสิ อ่ะพอเราตัวนี้เสร็จโอเคไม่มีปัญหาอะไรก็ไปดูตามบ้านไปดูตามบ้านเสร็จตรงนู้นตรงนี้ไม่มีรั่วไม่มีซึม โอ้เป็นตรงจุดไหนเนาะเนี่ยหาก็ไม่เจอเพราะว่ามันกว้างเกิน พอใส่พระเอกเข้าไปปุ๊บปุ๊บ ปิด นั่งฟัง เงียบกึ๊บ โอ้ยเป็นที่ภายในบ้าน จัดการเลยดูภายในบ้านอย่างเดียวปั๊มไม่ต้องมามองนะห้ามไปแตะต้อง อย่าแตะต้องเด็ดขาดยิ่งแตะต้องยิ่งไปกันใหญ่เลยเพราะเราปิดบอลวาล์วแล้วปั๊มเงียบ นะครับแต่ถ้าหากเราปิดบอลวาล์วแล้วมันทำงานปั๊มมันทำงานตึ๊กตึ๊ก ตึ๊กตึ๊กอันนี้หนึ่งลิ้นวาล์วมีปัญหาไหม สอง มีรั่วมีซึมตรงจุดนี้ไหม สามมีเช็ควาล์วกันน้ำย้อนของใบพัดไหม สามประเด็นหลักๆตรงจุดนี้ไม่มีอันอื่นนะครับผม หนึ่งลิ้นวาล์วสองมีรั่วตรงจุดนี้ไหมสามเช็ควาล์วกันน้ำย้อนของใบพัดที่เขาปิดน้ำ auto เนี่ยบางทีมันรั่วมันซึมมันก็จะดังขึ้นมาเพราะว่าน้ำมันย้อนออกเข้าหามิเตอร์ได้นะครับอันนี้ เป็นประเด็นที่สำคัญกับ บอลวาล์วตัวนี้อาจารย์เน้นให้ใส่ทางออกให้ได้นะครับถ้าหากเราไม่มีตัวนี้เราจะต้องไปงมโคงกันงมเข็มในมหาสมุทรนะครับดังนั้น อาจารย์ก็คอยชี้แนะว่า ให้ใส่เข้าไว้ใส่เช็ควาล์วไอ้ใส่บอลวาล์วใส่ไว้นะครับมันเป็นหนทางดีให้กับเราชี้แนะณตรงจุดนี้ให้ก่อนครับหลายๆท่านก็ยังไม่รู้เพราะว่าหลายๆท่านยังโทรมาสอบถามอยู่ดังนั้นดูคลิปของอาจารย์คลิปนี้ก็คงจะกระจ่าง ใบพัดต่อแบบไหน ตรงนี้ เมนทางน้ำเข้า อันนี้คือทางน้ำออกที่เข้าไปภายในบ้านเรา มันจะต้องมีสามทางแยกจากเมนตรงนี้ มาตรงนี้ แล้วก็จะลงมาตรงนี้แล้วก็จะมาตรงนี้นะครับ มาอย่างนี้ ตรงนี้ก็ใส่เช็ควาล์วกันย้อน ใส่ให้สอน ออกไปตามแนวทางน้ำสอนชี้นะครับ หรือจะใส่บอลวาล์วก็ได้ปิดเวลาเราจะใช้ปั๊มเราต้องปิด ใบพัด ต่อลักษณะสามทาง เข้าหาปั๊มทางหนึ่งขึ้นมานี้ทางหนึ่งต่องอมาลงมาตรงนี้ต้องมีสามทางออก เข้าปั๊มใส่ บอลวาล์วไว้ออกปั๊มใส่บอลวาล์วไว้แล้วก็ตามทางอยู่ตรงนี้ตามทางอยู่ตรงนี้นะครับต่อแบบนี้รับรองสุดยอดแล้วคุณจะใช้งานได้ก็ต่อเมื่อปั๊มมีปัญหาเขาเรียกว่าเป็นใบพัดใช้น้ำสองสายสองเส้นนะครับผมดังนั้นถ้าหากไม่เข้าใจตรงไหนก็โทรมาปรึกษาอาจารย์ได้สอบถามได้แต่บางครั้งเวลาอาจารย์ไปทำงานหรือขับรถอาจารย์จะไม่ได้รับสายนะก็ขอโทษขออภัยด้วยกับหลายสายแต่ในเรื่องน้ำอาจารย์จะเน้นมากๆเพราะอาจารย์จะมีความรู้สึก กับผู้ที่ใช้น้ำนะครับส่วนคนที่ว่าอาจารย์ พูดวกไปวนมาใช้คำไม่สุภาพอันนั้น หากเป็นไม่ได้ก็ให้ไปดูอาจารย์ท่านอื่นนะครับเพราะผมให้ความรู้ดีๆผมไม่เคยไปว่ากล่าวใครครับเอาแต่สิ่งดีให้กันแต่คุณใช้คำไม่สุภาพกับผม ใช้คำว่า แม่งแม่งอะไรประมาณนี้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่คำพูดนะครับเกิดผมเก็บกู้ขึ้นได้นี่ผมจะ เอาเรื่องเลยนะคำประมาณนี้เพราะว่าเราไม่เคยว่าด่าใครนะครับดังนั้นก็ขอฝากไว้กับ เอฟ ซี ผู้ที่น่ารักและสุดยอดเป็นนิสัยที่อบอ้อมอารีผมขอขอบคุณแต่ผู้ที่ใช้คำหยาบคำไม่สุภาพก็ให้เป็นไปตามกรรมนะครับผมส่วนวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ